สวัสดีครับผมอาจารย์เฉลิมชลสติรปศ์นะครับเป็นอาจารย์ประจาอยู่ภาควิชาวิศวกรรมสํารวจนะครับปัจจุบันเป็นหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมสํารวจคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้นะครับก็อยากจะมาแนะนําภาควิชารวมทั้งหลักสูตรให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับก็ปัจจุบันนะครับจากเรื่องเดิมที่ภาควิชาวิศวกรรมสํารวจนะครับได้เปิดภาควิชามาตั้งแต่ปี2498นนะครับแล้วก็ ในยุคนั้นเราก็มุ่งเน้นเรื่องของการผลิตแผนที่ภูมิประเทศแล้วก็งานรังวัดที่ดินเพื่อให้เป็นไปตามทิศทางการพัฒนาของประเทศแต่ปัจจุบันนะครับเราก็มีการประยุกต์องุงความรู้ทางด้านอวกาศและภูมิสารสนเทศเข้ามาในการเรียนการสอนค่อนข้างจะเยอะครับทำให้จากที่เราเห็นในดั้งเดิมว่าเราใช้วิธีการรังวัดภาคพื้นดิน ก็แปลเปลี่ยนมาเป็นการใช้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะทันสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับการทำแผนที่จากโดรนนะครับการรังวัดดาวเทียม GMSs ที่มีความแม่นยำสูงและอื่นๆนะครับก็ทำให้ภาควิชาเองเนี่ยมีศาสตร์ที่อยู่ในภาควิชาอยู่3 4มะแขนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานรังวัดความละเอียดสูงที่เราเรียกว่า Geodesy หรือ GMSS แล้วก็มีกลุ่มกกลุ่มหนึ่งก็คือ ทางด้านฟ h โตแกรมเมทรีและก็รีโมทเซนซิงซึ่งอาศัยภาพถ่ายทางอากาศและก็ภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มที่เราเรียกว่าระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ที่เราเรียกย่อๆว่า GIS นะครับเข้ามาใช้นะครับจุดแข็งของภาควิช,ชาก็คือเรามีคนาดจารย์ที่จบการศึกษาทางด้านนี้นะครับในทุกศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับของนานาชาตินิสิตของเราไม่ไว่าจะจบจากเรานะครับ ไปเรียนต่อปริญญาโทรหรือปริญญาเอกก็เป็นที่ยอมรับในมหาวิทยาลัยที่เป็นชั้นนําของโลกนะครับเราถือเป็นภาควิชาเดียวในประเทศไทยนะครับที่เราเปิดการเรียนการสอนทั้งในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอกนะครับก็ถือว่าเป็นแห่งเดียวนะครับที่เป็นภาควิชาวิศวกรรมสำรวจณนะปัจจุบันนะครับ โดยทิศทางของอนาคตของประเทศไทยใน10ปีข้างหน้าผมก็ยังมองว่ากิจกรรมต่างๆของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาประเทศนะครับการใช้ชีวิตประจำวันก็จะมีความเกี่ยวเกี่ยวพันกับนะครับข้อมูลทางตำแหน่งท,ที่ต้องการความละเอียดถูกต้องสูงมากยิ่งขึ้นเหมือนกับที่ทุกๆท,ท่านได้คุ้นเคยกับการใช้ระบบการนำทางในรถยนต์หรือว่า Google Map s ในโทรศัพท์มือถือนะครับ สิง่งต่างๆเหล่านี้ก็ทําให้เราเห็นความสําคัญของข้อมูลที่เราเรียกว่า geospatial หรือว่าข้อมูลที่เกี่ยวพันกับตําแหน่งนะครับและในอนาคตเราก็ต้องการสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับงั้นภาควิชาเองก็มีความจําเป็นต้องผลิตบัณฑิตในกลุ่มนี้เข้าไปรองรับสังคมนะครับโดยเฉพาะการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน,ฐาน,นต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับหรือว่าอื่นๆนะครับก็จะก็จะทำให นะครับบัณฑิตของเราเนี่ยผมเชื่อว่าแทบจะทุกคนมีงานทําหมดนะครับยกเว้นว่าจะไปเรียนต่อนะครับฉะนั้นก็ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของเราที่เรามีจํานวนภาควิชาหรือว่าสาขาที่ร่าเรียนในประเทศไทยไม่เยอะแต่ว่าทําให้มีงานตลาดรองรับค่อนข้างจะเยอะในปัจจุบันนะครับฉะนั้นนิสิตนักศึกษาที่อยากจะเข้ามาเรียนนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่า ในสาขาวิศวกรรมสำรวจถึงแม้จะเป็นสาขาที่ทเล็กแต่มีความจําเป็นและมีความต้องการของตลาดค่อนข้างจะสูงนะครับบริษัทที่ปรึกษาขนาดใหญ่องค์กรฐวิสาหกิจหรือว่าภาครัฐมากมายนะครับมีความต้องการในเรื่องของการรับสมัครวิศวกรรมสำรวจเข้าไปทํางานนะครับเป็นเป็นฝ่ายสนับสนุนในกิจการต่างๆในองค์กรนครับครับ,รบขอบคุณครับ